สวัสดีค่ะ ชื่อ Monthakarn Thepsiri ค่ะ หรือเรียกว่านุ่นก็ได้ค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ มีความสนใจในเรื่องของการพัฒนาเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยเชื่อว่าความยั่งยืนนะคะ ถือเป็นจุดสำคัญของยุคนี้ค่ะ โดยส่วนตัวแล้วยังไม่มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งมากนัก แต่ก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองต่อไปนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เลือกนำมาพัฒนานะคะ ก็คือน้ำดื่มคริสตัลค่ะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะนำมาพัฒนาโดยการอาจจะเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้สามารถรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมีการจัดตั้งโครงการรับคืนขวดพลาสติก โดยไปติดตั้งไว้ตามร้านค้าต่างๆ หรือร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ โดยอาจจะเพิ่มเทคโนโลยีที่สามารถติดตามกระบวนการรีไซเคิลได้ แล้วก็อาจจะมีการร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์เพื่อสร้างกระแสให้คนตระหนักรู้ในเรื่องของการรีไซเคิลขวดพลาสติกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูเชื่อว่า Gen Z อย่างเรานะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แล้วก็นี่คือไอเดียที่ทั้งหมดที่หนูอยากจะนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ